เมื่อกี้บอกว่ามีคนผิดหวังใครผิดหวัง
ตัวเองนี่แหละผิดหวัง
กลัวความล้มเหลวมา
คิดว่าเป็นคนกลัวความล้มเหลว อาจจะเป็นเพราะเรื่องวันนั้นเลย เราไม่อยากให้คนมาเอ่อโฟกัสเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานอะ
เกิดเขาจะคุยเรื่องคนรักหรือแฟนแล้วอายหรือเรา
ไม่อาย
แฟนต้องทำอะไรให้เรารู้สึกสดใสเหลือเกินต้องเซอร์ไพรส์พูดจาดีๆหรือแค่แค่กอด
แค่อยู่เอ่อด้วยกันนั่งข้างๆกันก็ก็ happy แล้ว ช่วงเรามีแฟนแรกๆ เหมือนเราก็จะงอนงอนข้ามวัน เราก็จะรู้สึกมันไม่ได้อะไรอ่ะ ก็รู้สึกว่าถ้าเราจะมีแฟนเนี่ย เราก็ต้องเคลียร์เลย
Woody FM สนับสนุนโดย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอน หมดปัญหาการนอนด้วยปลายนิ้ว แค่ฉีดก็หลับยาวเต็มอิ่ม นอนดีชีวิตดี สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at วันโด หนึ่งสองสาม นี่จะเป็นครั้งแรกที่อิ้งค์วรันธรจะมานั่งเปิดใจคุยกับวู้ดดี้มีหลายเรื่องมากที่วู้ดดี้อยากจะถามเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดอุปสรรคของชีวิตและเรื่องความรัก เพราะไม่ค่อยเห็นอิ้งค์พูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังแน่นอนจากปากของอิ้งค์วรันธร
เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนมาเอ่อโฟกัสหรือว่ามองเราที่ที่เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานอะแบบตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ ตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ามา ก็รู้สึกว่ามันเรามาทำงานเนาะเรามาทำดนตรีเรามาทำเพลง เราไม่อยากให้เราไปดังเพราะเรื่องอื่น หรือว่าหรือว่าคนไปสนใจเราเพราะเรื่องอื่นอะไรเงี้ยค่ะ เราอยากทำทำให้ให้ตัวเองแบบเป็นศิลปินที่เป็นศิลปินจริง
แล้วถ้าเกิดเขาจะคุยเรื่องคนรักหรือแฟนแล้วอายหรือเรา
ไม่อาย แต่ว่าอิงรู้สึกว่าอิงอ่ะเออเคยอย่างที่บอกอิงชอบอ่านชอบคอมเมนต์ชอบอ่านคอมเมนต์ชอบอะไรอย่างเงี้ยบางที แม้กระทั่งอิงโพสต์รูปคู่กับพี่ทีมงานที่เป็นแบบเอ่อครีเอทีฟอิงแบบดูแลอิงมาแบบหุยคือเขาคือก็แบบแค่ยืนถ่ายคู่ด้วยกันอัพลงเพจตัวเองตึ้งอัพเป็นอัลบั้มนะคะ แต่รูปนั้นมีคนคอมเมนต์เยอะสุด แล้วก็คนไลค์เยอะสุดคนแชร์เยอะสุดถามว่ามันเป็นใคร อย่างเงี้ยค่ะโอ้อิงอ่ะรู้สึกว่าแบบพี่เขาเนี่ยเป็นเหมือนคนที่มีผู้มีพระคุณของอิงเนาะอิงก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนทำอิ้งค์วรันธรมาช่วยอิงแบบทำให้อิงมีเพลงต่างๆที่ทุกคนได้ฟังในวันเนี้ยแต่ว่าอยู่ๆก็มาโดนเรียกว่าใครวะมันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิงก็เลยแบบยืนห่างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิงก็เลยคิดว่าอะไรแบบเนี้ยมันทำให้อิงไม่อยากเอาคนที่เขา ไม่ไม่ได้อยู่ในในจุดที่จะมาเป็นคนที่โดนพูดถึงเรื่องต่างๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะยอมรับได้มั้ง
อิงมีคนรักเยอะมาก คือทั้งผู้ชายผู้หญิงเยอะมาก
อิงเคยนั่งคุยกับเพื่อนๆเขาบอกประมาณว่าเหมือนเป็น girlfriend material จะไม่ได้แบบเป็นผู้หญิงที่แบบอุ้ยสวยมากหรือแบบอุ้ยแบบ perfect มากเลยแต่เหมือนเป็นคนที่เขารู้สึกว่าคนนี้แบบดูง่ายๆดูเรียบๆเป็นแฟนได้เลย
พี่อยากจะรู้ว่าอิ้งค์ในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นคนแบบไหน ต้องเลือกกินข้าว
ค่ะ
เราเลือกหรือร่วมกันเลือก
ส่วนมากจะเหมือนว่าช่วยกันเลือกแต่สุดท้ายเป็นเราเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ว่าเราก็จะแบบเออช่วยกันเลือกสิอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเรา
แล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นอย่างนี้แหละ คือคือรู้หรือยังหรือว่าหรือว่ายังยังยังคงถามกันอยู่เหมือนเดิม
อิงคิดว่าเขาก็รู้ แบบส่วนมากเขาก็จะไม่อิงอ่ะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะมาแบบเป็นแฟนอิงหรือว่าเออ คบกับอิงได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบรู้รู้เราอะว่าแบบอ่ะอ่ะให้ให้ให้ไปเหอะอะไรเงี้ยเรื่องนี้แบบว่าไปกินข้าวไปเถอะอ่ะแบบไม่ไม่เรื่องเยอะเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
สถานการณ์เดิมทะเลาะกัน อืม เคลียร์เลย เคลียร์พรุ่งนี้ หรือ เดี๋ยวว่ากัน
เคลียร์เลยเป็นคนเคลียร์เลยค่ะเป็นคนต้อง เอ่อ ต้องคุยให้มันแบบจบเลยถ้าพอเป็นคนคิดมากด้วยแล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่เรารักเราก็จะยิ่งคิดมาก
อืม
มากขึ้นไปอีกก็ต้องเคลียร์เลยค่ะ
เวลาทะเลาะกับแฟนแล้วยิ่งคนคิดมากเนี่ยนะ มันไปไกลมากเลยอิงมันแบบ
ใช่ไหมพี่วดี มันแบบว่า
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
มันงอกอ่ะมันงอกขึ้นมา
มันงอก ถ้าเรื่องทะเลาะหรือว่าเรื่องไม่เข้าใจกันต้องเคลียร์
ใช่ต้องเคลียร์
แปลว่าก่อนหน้านี้เคยไม่เคลียร์แล้วมันคิดเยอะ
ตอนช่วงเด็กๆอ่ะช่วงแบบมหาลัยอะไรเงี้ยช่วงช่วงเรามีแฟนแรกๆอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนเราก็จะงอนงอนข้ามวันงอนงอนไปเลยกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะรู้สึกเหมือนมันมันไม่ได้อะไรอ่ะ พอพอเราพอเราเก็บเรื่องเนี้ยแบกไปหลายๆวันพอรอว่าเมื่อไหร่เขาจะมาง้ออะไรเงี้ยไปเรื่อยๆมันมันกลายเป็นว่าเราเองอ่ะเราก็เครียดต่างคนก็ต่างอารมณ์เสียกันไปหลายๆวันแบกไอ้เรื่องเนี้ยไปเรื่อยๆ
อืม
ก็รู้สึกว่าโอเคถ้าถ้าเราจะมีแฟนเนี่ยเราก็ต้อง เคลียร์เลย
อืม
อืมมันเป็นปัญหาที่ ที่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแล้วอิงว่าการพูดคุยกันมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วแบบว่าเราแค่คุยกันคุยกันแล้วก็แบบโอเคคุยไม่จบหรอคุยไม่จบก็คุยอีกคุยอีกไปเรื่อยๆเอาให้มันจบเหมือนหาทางออกร่วมกันให้มันแบบเออโอเคงั้นเธอไม่ติดอะไรแล้วนะไม่ติดแล้วนะโอเคหายอย่างเงี้ยค่ะอืม
ต่อมานะ เขาแฟนต้องทำอะไรให้เรารู้สึก สดใสเหลือเกินต้องเซอร์ไพรส์ พูดจาดีๆ หรือแค่แค่กอด แล้วก็สัมผัสพอแหละ มันเราเป็นคนแบบไหน
เป็นคนแบบ เอ่อ แค่อยู่เอ่อด้วยกันนั่งข้างๆกันก็ก็ happy แล้วเหมือนแบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรที่มันเวอร์วังไม่ต้องเซอร์ไพรส์ไม่ต้องอะไรก็ได้ค่ะเพราะแบบหรือว่าไปกินข้าวกันเฉยๆก็
เออ
happy แล้ว
นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่วู้ดดี้ได้มีโอกาสฟังอิ้งค์ วรันธรพูดเกี่ยวกับมุมมองความรักในหลากหลายมิติมาก มาทั้งทีก็ต้องถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องสเปค เพราะเชื่อว่าหลายคนอยากจะฟังจากปากเธอว่าตกลงแล้วเนี่ยสเปคในใจเธอมันเป็นแบบไหน
มีมีอันนึงที่อิงไปสัมภาษณ์ในรายการก้อยนักดีดีอิงสัมภาษณ์ว่าอิงไม่ชอบผู้ชายตี๋ขาวอิงชอบคมเข้ม อันนั้นก็แบบเป็นไวรัลเลยแบบว่าผู้ชายแบบทุกคนที่เป็นผู้ชายในในโซเชียลก็แชร์กันแบบว่าผมไม่ผมไม่ตี๋ขาวครับผมไม่ตี๋ขาวอะไรเงี้ยก็แบบมี ดี เอ็ม มาหาอิงว่าแบบแบบนี้พอจะคมเข้มพอไหมอะไรเงี้ยเยอะมากพี่วูดดี้แบบอิงตกใจอ่ะแล้วคือแบบอิงก็แบบโอเคโอเคแบบอันนี้ก็แบบอันนี้รายการนี้อิงอาจจะพูดให้มันกลางๆนะ
เออเออ
จะได้ไม่มีแบบว่า
ดีดี
ดี เอ็ม มาอะไรเงี้ย
ดี ตอนนี้ตอนนี้น่าจะเป็นยังไง
ตอนเนี้ยเป็นแบบว่าเอ่ออิงคิดว่าแบบเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจเป็นคนที่ เอ่อเราพูดคุยอะไรเงี้ยแล้วเขาเขารู้รู้ทันเราว่า เออเรา กำลังรู้สึกอะไรอยู่เรากำลัง เอ่อเครียดเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วเขารู้วิธีการรับมือกับกับสิ่งที่เราเป็นได้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าช่วยช่วยกันช่วยกันให้ให้ให้ผ่านเรื่องต่างๆไปได้อิงว่าสเปคน่าจะเป็นประมาณนี้
ส่วนลุกได้หมด
ส่วนลุคก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน มัน fix ขนาดนั้นอะคืออิงอะบอกว่าอิงไม่ชอบตี๋ขาวในรายการก็ได้ที่ดี แต่ว่าคนที่อิงชอบที่แบบเป็นดาราเกาหลีอะก็ชอบก็ทุกคนก็บอกว่าอ้าวก็ตี๋ขาวนี่อย่างเงี้ยอิงก็บอกว่าอ้าวนี่ตี๋ขาวเหรออะไรเงี้ยอย่างกงยูอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ทุกคนก็บอกว่ากงยูนี่ก็ตี๋ตี๋ขาวนะอย่างเงี้ยอิงก็บอกว่ากงยูไม่ตี๋ขาว
อ๋อเหรอ ตรงพี่ว่าตี๋ขาวนะ
เห็นไหม อิงก็บอกว่างั้นแปลว่าคำว่าตี๋ขาวของเราเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน
อ่า
กงยูของอิงคือแบบตี๋เข้มอย่างเงี้ยอะตี๋แต่แบบดูแบบดูแบบดูคมดูเข้มเข้มดูแบบไม่ไม่ได้แบบว่าขาวจั๊วะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ย จับสังเกตได้ว่าอิงเขาเป็นคนที่คิดเยอะพอสมควร และไอ้ความคิดเยอะความตั้งใจความที่ไม่อยากผิดหวังอย่างเงี้ย อยากรู้ไงว่า มันมาจากอะไรอะ เป็นคนคิดเยอะไหมฮะ
เยอะมากค่ะ
เยอะขนาดไหน
เยอะจนแบบทุกคนรอบตัวรู้แล้วแบบบางทีกลายเป็นเรื่องโจ๊กไปเลยเรื่องขำไปเลยก็มี
ว่าอิงเดี๋ยวคิดอีกละเดี๋ยวคิดเยอะละ
ใช่ <laughs> แบบว่าแบบเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็คือขำมองมองหน้ากันรู้เลยว่าไออิงจะพูดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอิงจะแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยกับเหตุการณ์นี้ทุกคนรู้
มันมาจากอะไรอ่ะ เคยวิเคราะห์ไหมว่าไอ้การคิดเยอะนี่มันมาจาก มันเริ่มเมื่อไหร่ยังไงอ่ะ
อิงคิดว่าน่าจะเริ่มช่วงมปลายค่ะเพราะว่าตัวเองอ่ะเคยผิดหวังมาก่อนตอนเอ่อสอบเข้าแผน
เออ
แผนการเรียนตอนมสาม
อืม
ที่จะเข้ามสี่คือสอบไม่ติดแผนที่ที่เราอยากได้ ก็เลยทำให้เราต้องมาเรียนเอ่อด้านดนตรีคือแบบอ่ะหันหันเข็มทิศเลยมาทางดนตรีโดยล้วนๆเลยเพราะอิงก็ไม่อยากรู้สึกเหมือนตอนที่วันที่เราสอบเข้าไม่ติดแล้วแบบทุกคนเฟลกับเรา
feeling วันนั้นเป็นยังไง
เออมันเป็นวันที่ประกาศผลแผนการเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะแบบแปะบอร์ดกลางโถงโรงเรียนนะคะแล้วก็จะมีบอร์ดก็จะมีแบบแผนนี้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  ทุกคนก็จะแบบวิ่งกันไปดูนึกออกไหมคะแบบพักเที่ยงวิ่งไปดูแล้วก็แบบชื่อเราอยู่ไหนชื่อเราอยู่ไหนชื่อเราอยู่ไหน เลยก็หาหาหาแบบไม่เจอแล้วแบบไปเจอในรายชื่อสำรองอันดับหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่มีใครสละสิทธิ์เลยก็กลายเป็นว่าเพื่อนๆทุกคนอะเฮ้เฮ้เฮ้กันใช่ไหมแล้วตัวเราก็คือเหมือนแบบโลกมืดอยู่คนเดียวอะเหมือนแบบเหมือนไฟดับอะค่ะเพื่อนๆก็แบบอุ้ยเราบอลวิ่งวิ่งรอบสนามไว้เดี๋ยวเราต้องรีบไปวิ่งแหละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เราอะแต่เราก็แบบ อ้าวเราเราไม่เราไม่ได้ไปวิ่งนี่หว่าคือเรารู้สึกว่า ทำไงดีทำไงดีทำไงดีแล้วก็พยายาม มีใครสละสิทธิ์ไหมก็คือไม่มีเลยแล้วทีนี้เราก็แบบ เศร้าตอนนั้นเราเศร้าแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะต้องอยู่ในวันที่ประกาศผลอะไรแบบเนี้ยอีกสักวันหนึ่งอะ เราจะต้องไม่เจอเรื่องนี้เหมือนแบบตั้งเป้าเลยอะแบบว่าเราจะไม่เจอเรื่องนี้แน่นอนเราจะทำให้ได้ฉันจะอยู่ในรายชื่อที่แบบไม่ใช่สำรอง <laughs> ก็เลยกลายเป็นวันที่อิงเครียดขึ้นแหละในในเรื่องการเรียนค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็ก็งูงูปลาปลาชอบทำกิจกรรมเป็นเด็กชอบทำกิจกรรม
เมื่อกี้บอกว่ามีคนผิดหวังใครผิดหวัง
ตัวเองนี่แหละผิดหวังคือแม่พ่อแม่ก็คือเดินกลับไปแล้วพ่อแม่ก็บอกไม่ติดหรออะไรเงี้ยไม่ติด
ใช่ไหม
เราก็บอกว่า แต่อิง ว่าจะเข้าดนตรีแล้วพ่อก็บอกว่าดี
อืม
ตอนนั้นเราก็เลยอ้าว พ่อไม่เครียดหรออะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ไม่ได้ผิดหวังเขาก็บอกว่า คนเราเนี่ย มันไม่ได้มีแต่แค่วิทย์คณิตภาษาแต่ว่า เออสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยสิ่งที่มันเป็น passion ของเราอ่ะมันเป็นอาชีพในอนาคตได้นะลูกเหมือนแบบว่าเราอาจจะไม่ต้องเป็นเอ่อหมอเราอาจจะไม่ต้องเรียนบัญชีพ่อก็บอกว่าไม่ต้องทางนั้นก็ได้แบบเอาที่อยากอยากทำเลย สรุปก็คือก็เลยเข้าดนตรีแล้วก็ตั้งเป้าเลยว่าจะเข้าจุฬานะจะเข้าคณะนี้จะเข้าเอกนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มุ่งมุ่งอย่างเดียว
พี่ว่าเหตุการณ์นั้นดีนะที่เราไม่ติด
ใช่
ดีไหมวันนั้นมันอาจจะแย่ที่ไม่ได้ไปแก้บนนะไม่ได้วิ่งรอบสนามแต่มันโคตรดีเพราะอะไร
ใช่
คุณคือคุณตั้งเป้าชีวิตที่โคตรชัดมากจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะ
ใช่ ตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกอ่ะ
ใช่ปะ
อืม
มันแล้วมันแล้วมันมันตั้งมาถึงวันนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรียนจบนะมันคือฉันจะเป็นอะไรฉันจะมาทางนี้ฉันฉันจะแบบเอาฉันจะเอาให้มันดีที่สุดแล้วมันก็พุ่งพุ่งพุ่ง
ใช่ อืม อืม ค่ะ
คนที่กดดันตัวเองพี่ว่าก็คืออิงเองแหละ
ใช่คือตัวเราเองใช่
ใช่ไหม ตลอดเวลาเลยมันก็ต้องต้องให้ได้ต้องให้ดีมันตั้งแต่วันนั้นแหละเราคงไม่อยากจะเฟลอีกแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
กลัวความล้มเหลวมา
คิดว่าเป็นคนกลัวความล้มเหลวเพราะอาจจะเป็นเพราะเรื่องวันนั้นเลยที่เรารู้สึกว่า
อืม
อุ้ยเราล้มเหลวเราแบบโลกมืดอะแต่ว่าถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเจอขึ้นมาจริงๆก็เชื่อว่ามันอาจจะ มีสิ่งที่ทำให้เราพลิกไปในทางที่ดีก็ได้เพราะว่าวันนั้นมันยังพลิกไปในทางที่ดีเลย
อืมอืมอืมต้องคิดอย่างนี้นะ
อย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าโอเคเก็บไว้ในใจ
ต้องคิดอย่างนี้ ต้องคิดอย่างนี้
ว่า ล้มเหลวได้แต่ว่าโอเคมันอาจจะแบบทำให้เราเรียนรู้ไงแล้วก็ไปอีกทางหนึ่งค่ะ
ต้องจำคำนี้ไว้คือทุกอย่างดีเสมอ
ค่ะ
การสอบตกในวันนั้นดูเหมือนเป็นเรื่องที่แย่แต่วันนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไป ก่อนจะเจออิ้งค์ วรันธรไม่รู้จักคนคนนี้เลยรู้แต่เป็นนักร้องน่ารักเป็นผู้หญิงที่ทุกคนชอบ วันนี้รู้สึกภายในไม่กี่นาที พอจะเก็ตมุมมองชีวิตเขาเป็นยังไงเหมือนเป็นเพื่อนคนใหม่คนหนึ่ง ที่คุยด้วยแล้วสบายใจ วันนี้ในวัยยี่สิบเจ็ดป่ะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
อิ้งค์ในวัยนี้ มองย้อนกลับไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน มันเป็นเหมือนฝันของคนคนหนึ่งมั้ยที่อยากเรียนดนตรี อยากเอาดีทางด้านนี้อยากโฟกัสไปตรงนี้มันมันเป็นแบบที่ฝันไว้ไหม
เป็นอย่างที่ฝันไว้นะคะก็อิงว่า พูดไม่ออกอิงไม่พูดอิงไม่พูดไม่พูดว่าแบบอิงเคยฝันแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่า มันอาจจะเกินฝันอิงในในในวัยเด็กไปแล้วก็ได้อะค่ะแต่ว่าโอเคในเมื่อเราเข้ามาทำงานในตรงนี้ห้าปีแล้ววันที่เราเข้ามาทำอะเราก็ฝันเพิ่มจากวันนั้นแหละแต่ว่าตอนเด็กๆอะก็คืออุ้ยคงไม่คิดว่าวันนึงจะมาร้องเพลงเป็นศิลปินเดี่ยวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกกับประโยคที่ว่า เราต้องมีทุกอย่างก่อนสามสิบ
อืม เคยเคยคิดมากกับประโยคนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่า ด้วยความที่ที่บ้านไม่เคยพูดเรื่องนี้ด้วยเหมือนมันจะมาจากเรื่องของเพื่อนๆมากกว่าแบบ จะสามสิบแล้วอะยังไม่มีแฟนเลยจะสามสิบแล้วอะยังไม่มีรถเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าคุยคุยกันในในวงเพื่อนก็เลยคิดว่า ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามไม่ว่าจะแบบยี่สิบเจ็ดหรือว่าสามสิบเอ็ดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเราพอใจอะ ถ้าเราพอใจในจุดที่เรามีเราพอใจว่าอุ้ยเราทำได้เท่านี้เรา happy แล้วแล้วเรารู้ตัวว่าเราจะไปทางไหนต่อหรือว่าเรารู้ตัวว่าชีวิตเนี้ยเราเอ้ยเรามีเป้าอะไรถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สำเร็จในวัยสามสิบอะแต่ว่าเอ้ยเรากำลังมาถูกทางนะอะไรเงี้ยค่ะแบบ อิงว่ามันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุแล้วอะเพราะว่าตอนแรกอิงก็คิดว่าผู้หญิงอายุสามสิบเนี่ยจะต้องแบบโตมากจะต้องแบบอุ้ยตอนเราอายุแบบสิบเจ็ดสิบแปดนึกออกปะสามสิบเราต้องแบบเป็นผู้ใหญ่อะพอถึงทุกวันเนี้ยไม่เห็นเป็นผู้ใหญ่เลยหนูแบบไม่เห็นรู้สึกว่าตัวเองโตเลยอะไรเงี้ยคือแบบไม่เห็นรู้สึกว่าฉัน เก่งขึ้นหรืออะไรขนาดนั้นเลยก็แค่รู้สึกว่าประสบการณ์ชีวิตเราเยอะขึ้นแล้วเรา ทุกวันนี้อิงก็แค่คิดแค่ว่าเราพอใจกับสิ่งที่เราเรามีเรามีครอบครัวเราที่น่ารักเรามีพี่น้องเรามีคนรอบตัวที่น่ารักเรามีเพื่อนเรามีเอ่อทีมงานที่น่ารักเรามีงานที่เรา happy เราก็แบบอาจจะ happy บ้าง happy บ้างเพราะว่าสุดท้ายมันก็คืองานมันก็คือ เรื่องที่บางเรื่องเรา control ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องยอมรับไปแล้วก็พัฒนามันต่อไปพอใจกับมันแล้วก็รู้ว่าเรากำลังเดินไปจุดไหนอันนี้เป็นสิ่งที่ควรโฟกัสมากกว่าเรื่องอายุ
อย่างที่บอกอายุเป็นเพียงตัวเลขไม่ใช่แค่ สำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายมันคือสำหรับทุกสถานการณ์เลย
ค่ะ
เมื่อเราอายุเข้ามาผูกปุ๊บมันเหนื่อยมันมันมันเหนื่อยไปหมดแหละมันต้องเป็นต้องเป็นอย่างงู้นแต่พอเอาตัวเลขออก คุณอาจจะอายุห้าสิบแล้วยังรู้สึกว่าเป็นเด็กอยู่เลยก็ได้นะและพี่ว่าอิงต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน
ใช่ อิงก็อยากจะเป็นแบบนั้นค่ะ
จริงๆชีวิตไม่มันไม่ต้อง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวอีกสิบปีเรามาคุยกัน และอิงก็บอกพี่ว่า
ได้
ยังไง พี่ชอบพลังงานของเรามากเลย
เหรอคะขอบคุณค่ะ
พี่พี่ชอบความ real ชอบความเป็นเนื้อแท้ของอิง และชอบความซื่อตรงต่อความรู้สึก
อืม
เนาะและพี่ว่าความคิดมากของเราเป็นเรื่องน่ารักสำหรับพี่
<laughs> ขอบคุณนะคะ
<laughs> พี่ว่าความคิดมากของเรา
ถ้าพี่วู้ดดี้ได้อยู่ใกล้ตัวหนูอาจจะไม่พูดแบบนี้ ตอนนี้พี่ที่ค่ายหนูทุกคนคือเวลาหนูโทรมาก็คือมองหน้ากันแบบมันจะมาเรื่องอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่อะไรคือคือหนูว่ามันเป็นข้อดี
เออ
คือมันกลายเป็นข้อดีที่ที่ทำให้เราเราไม่ได้คิดแค่มุมเราเองเนาะเราคิดถึงคนอื่นคนรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันอาจจะแบบเออมันอาจจะหนักมันอาจจะอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอมันผ่านมาก็รู้สึกว่าเออดีแล้วแหละที่เราคิดมากแบบนี้เราเลยไม่เดินไปในจุดที่เราไม่อยากจะแบบแบบกลัวอะไรเงี้ยค่ะอืมมันจริงๆพอผ่านมาบางทีก็หลายครั้งมากส่วนมากด้วยก็คือไม่มีอะไรหรอกแต่เราคิดไปก่อนเราคิดไปมากเกินไปแต่ว่า
อืม
มันก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตในการในการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็ดีที่มีเหตุผลอธิบายเกี่ยวกับความรู้สึกตัวเองต้องเป็นอย่างนี้ครับถึงจะรอดได้เสมอ
ค่ะ <laughs> ค่ะ